อันนี้น้องชื่ออะไรนะครับ
ชื่อปื้มครับ
ชื่อปลื้มนะครับ คันนี้เป็น r15 รุ่นปีอะไรนะจำปีได้ไหม
ปีสองพันสิบหก ครับ
สองพันสิบหก กี่ปีแล้วเกือบเก้าปีนะครับ <laughs> คือรุ่นนี้หาแทบไม่ได้แล้วครับ ถ้าหาเจอนี่ก็จะแบบเก่ากึกเลยเนาะ
เก่าแบบสนิมขึ้นเนื้ออะไรครับ
เก่าแบบเก่ามาก อันนี้เหมือนเพิ่งออกจากศูนย์นะครับ อันนี้ซื้อมาขี่ไปกี่โลนะครับ
สองหมื่นครับ
แสดงว่าผ่อนหมดแล้วเนาะ
ซื้อสดครับพี่
ซื้อสดเลย โอ้โห
ครับ
สุดยอดครับ นี้ไปเที่ยวออกทริปไหนบ้างไหมครับ อันนี้
มีไปบางแสนบ้างครับ
บางแสน
ใกล้
เก้าปีนี่ยังขับดีอยู่
ๆ ก็ดีอยู่ครับ
ยังใช้ได้อยู่ โอเค แสดงว่ารถยามาฮ่านี่ทนจริงๆครับ ถึงแม้ไม่ขับบ้างไม่ขับบ้างก็ยังอยู่เนาะทำไมถึงซื้อคันนี้ครับ
ทีนี้ครับ เอาจริงผมชอบตั้งแต่ตอนมันเปิดตัวแล้วแหละครับ สิบสี่ แต่ตอนตอนนั้นเรียนอยู่ก็เลยแบบไม่มีตังค์ครับ
ไม่ไม่น่าจะเคยล้มเนาะคันนี้
ไม่เคยล้มครับ ไม่เคยชน
ไม่เคยชน อันนี้จะมีไฟบอกเกียร์
ใช่ครับ
ติดเพิ่มเนาะอืมพวงกุญแจสวยมาก เราคิดจะอัพซีซีไหมครับ
อืมคิดคิดจะซื้อเพิ่มครับ
หรือว่าคันนี้ก็พอ ซื้อเพิ่มเป็นรุ่นไหน
แต่ก็น่าจะตันแค่สามร้อยครับ เพราะว่าไม่ใช่ไม่ไม่ค่อยขับรถเร็วครับ
แต่ก็ไม่ให้ใครแซง
แต่ก็
สามร้อยนี่เล็งตัวไหนไว้ไหม
<laughs> ก็ดู อาร์ สาม ครับ
อาร์สาม
แต่จะซื้อที่มันเป็นแบบโฉมปี สิบห้า ครับ
สิบ
ไม่เอาโฉมแบบปัจจุบันครับ
เอาทำไมไม่ชอบ
ผมชอบที่มันเป็นแบบเจนนะครับ
นี่ถ้าออก อาร์ สาม ตัวใหม่นี่จะขายคันนี้ไหมครับ
น่าจะไม่ขายครับ
ไม่ขาย
น่าจะเก็บแต่ก่อนหน้านี้มีมีคนขอซื้อแล้วนะครับ
สามห้าถึงสี่หมื่น เท่าไหร่
ขอซื้อ สามหมื่น
สามหมื่น
สูงกว่าตลาดเลย แต่ก็ไม่ได้ขายครับ
ตอนราคาเต็มตอนสมัยนั้นเท่าไหร่นะจำได้ปะ
สมัยนั้น แปดหมื่นห้าพัน ครับ
อันนี้ถือว่าใหม่มาก
ไม่มีสนิมเลยครับ
นี่นี่ถ้าไม่บอกนี่พี่คิดว่ารถเพิ่งออกออกมาใหม่เลย <laughs> ใหม่กิฟนี่คือเราไปล้างให้มันใหม่หรือว่าเราไม่ค่อยได้ขี่ครับ
แบบหลังเลิกงานผมก็จะมาล้างแบบสองวันครั้ง เช็ดเช็ดอะไรเงี้ย ไม่เคยเคลือบเลยนะครับพี่
หรอ
ใช่ครับ ถ้าเคลือบมันจะกัด
คือ
แต่อันนี้ไม่เคยเคลือบเลย
ถังบรรจุเท่าไหร่นะประมาณ
อันนี้ประมาณสิบเอ็ดครับอ๋ออีกอย่างหนึ่งพี่ รถคันนี้ไม่เคยโดนฝน ไม่เคยโดนฝุ่น ไม่เคยโดนโคลนถ้าฝนตกไม่เคยขับเลย
เก้าปีไม่เคยโดนฝนเลย
ไม่เคยโดนฝนเลยครับ ไม่เคยลุยเลยครับ
น้องบอกว่าไม่เคยขี่ขี่เกินร้อยไม่เคย
ไม่เคยขี่รอครับ
เก้าปีไม่เคยเกินร้อยเลยนะครับ
ใช่เต็มที่แปดสิบอะไร
แต่ว่า เรามาฟังเสียงเครื่องกันนะครับว่ายังหนุ่มยังแน่นหรือเปล่านะครับเก้าปีแล้วเอาเลย
โอ้ยทำไมสตาร์ทนานจัง
โอ้เสียงนี่นึกถึง M Slash เราเลย <laughs>
ไปครับ
เสียงยังดูแน่นอยู่นะครับกุญแจนี่มันเอเลี่ยนจริงๆเออพี่ถาม feeling การขับขี่คันนี้นิดนึงพี่จำได้ว่าไอ้รุ่นเก่าเนี่ยโคตรเมื่อยเลย <laughs> ป่ะ
ใช่ใช่มันจะหมอบหมอบกว่าแต่ที่ผมเคยนั่งตัวใหม่มันตัวใหม่มันเบาะสูงกว่าแล้วก็แฮนด์ต่ำกว่าอีกนะ
เออแต่มันไม่เมื่อยนะแต่รู้สึกตัวนี้มันเมื่อยนะ
ใช่ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมตัวนี้มันเมื่อย
อ่าตัวเนี้ยยังรู้สึกน่าใช้อยู่ไหมจากที่ขับมาเทียบกับตัวใหม่ๆอ่ะ
ถ้าเทียบกับตัวใหม่ๆ มันอาจจะแรงไม่เท่าแต่ผมว่า มันก็ยังขับดีกว่ารถบางรุ่นในปัจจุบันนะครับ
ในปัจจุบัน
ในด้วยราคานี้
ศูนย์ยัง maintenance ได้อยู่เนาะ
ได้ครับ
ไม่รู้ไม่รู้ว่าอะไหล่มันมีอยู่ไหมพี่สงสัย
อะไหล่มีครับ
มีอยู่เหรอ
ใช่
สุดท้ายนี้นะครับ อยากให้น้องปลื้มฝากอะไรถึงชาว Motobigbike Thailand นิดนึงนะครับ เอาเลยครับน้อง
ก็อยากจะฝากให้แบบทุกคนขับขี่ปลอดภัยนะครับ ขับขี่รถให้สนุกครับ รถ รถที่ดีอาจจะไม่ใช่รถที่แรงหรือรถที่ใหม่เสมอไป แต่เป็นรถที่ใช่ที่เราขับแล้วมีความสุขก็พอครับ
โอ้โห สุดยอดน้ำตาหยดในกล้อง <laughs> ขอบคุณน้องปลื้มมากครับ
ครับ